ครับคุณผู้ชมผมไก่ทอพยองเดชเรียกส้นๆว่าน้องยองคุณผู้ชมครับตอนนี้กระแสเรื่องร่างทรงเนี่ยกำลังฮอตฮิตเลยในโลกโซเชียลมีทั้งร่างทรง40แล้วก็พระพิฆเนศนะนี่ก็เป็นตัวอย่างภาเพเหตุการณ์ร่างทรงนะครับก็โปรดใช้จัก,กรยานในการรับชมด้วยเออทีมงานครับช่วยหาเพลงประกอบให้เข้ากับเธอเลยฮะเออทีมงานช่วยเปิดเพลงทีสิ มาจะจริงจ่า <c oughs> ผมชอบจักเลยเอาล่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า <c oughs> คือวันนี้เนี่ยเราจะมาสัมภาษณ์ร่างทรงกันครับและตอนนี้เธอก็อยู่ในสายแล้ว <c oughs> สวัสดีครับเจ้าแม่ร่างทรงแสงสุริยะเทพ <c oughs> เจ้าแม่ได้ยินผมหรือเปล่าครับเ <c oughs> จ้าแม่ถ้าได้ยินเสียงผมเนี่ยตอบด้วยนะครับ อะไรไหมปล่ยอยแม่งบ้าต่อไปเราไปสัมภาษณ์อีกคนดีกว่าอาตอนนี้คุณบอยร่างทรงพระพิคคเดก็อยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณบอยอจะถามอะไรก็รีบถามมาแล้วกันพอดีผมรีบเข้าใจมะคุณบอยเป็นเบาหวานยังครับเอาไอ้นี่มึงกลัวตีนกูเหรอเนี่ยร่างกากยากูยังแข็งแรงเลยมึงเข็นมาเนี่ยใจเย็นคุณบอยเดี๋ยวความดันขึ้น เอาละอยากรู้อะไรก็ถามมาผมไม่อยากรู้อะไรแล้วเอาเป็นว่าคุณบอยมีอะไรจะเล่าให้ผมฟังไหมมียักษ์สองตัวยืนยักษ์สองตนยืนอยู่เชี่อะไรของแมงวะมันคืออะไรคุณบอยเป็นเพราะอะไรเออยักษ์ยังไม่อยากนั่งมัง้งเป็นเพราะอะไร มีใครรู้คำตอบบ้างเนี่ยอมียักษ์สองตัวยืนยักษ์สองตนยืนอยู่เป็นเพราะอะไรเข้าใจมาอะไรของแม่งว่ายักษ์สองตัวมีใครเข้าใจไหมผมว่ามันบ้าแล้วครับเจ้าใดฟังนะไม่ต้องสัมภาษณ์ไอ้อ้วนนี่ละมันบ้าไปสัมภาษณ์คนใหม่เลยยองกูก็ว่ากันแหละโอเคเราไปสัมภาษณ์คนใหม่กันดีกว่าเธอคนนี้เป็นร่างทรงที่สามารถพูดภาษาเทพได้ตอนนี้เธออยู่ในสายแล้วเออสวัสดีครับผม เจ้าแม่ครับช่วยส่งเสียงด้วยครับเออไอยองมันง่วงนอนหรือเปล่าวะถ้าเจ้าแม่ไม่ตอบผมไม่จ่ายนะฮะ เขาพูดภาษาอะไรวะยองผมเดาว่าน่าจะเป็นภาษาเทพนะแล้วมันจะคุยกันรู้เรื <speaking <speaking ่องหรอวะวันทคุณก็รู้ว่าผมก็พูดภาษาเทพได้เดี๋ยวผมจะแปลให้เองเออไอยองเขาพูดว่าอะไรวะเออเขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงเออเขาเขาว่าอะไรวะยองเขาบอกว่าเขาเป็นคนไทยเอ้ยมันมันใช่หรอวะพูดสยาวมันแปลแค่นี้เนี่ยนะ เขาบอกว่าใครก็ได้ช่วยเอาดามให้แดกทีทำเสียงนี้มันเหนื่อยไอยองเอ็งลองคุยกับเขาดิ You are the m e r c u r i a t y area You are the m e r c u r i a t y area You are the m e r c u r a l i t y area You are t e m e r c u r a l i t y area ไปมึงกลับไปปี้ที่อื่นเลยไปปิดแม่งรายการแบบนี้แหละไปต้องสัมภาษณ์แล้วงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ครับคุณผู้ชม